สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้วันอังคารแล้วนะคะ วันอังคารที่ 8 กรกฎาคม 2568 ค่ะเห็นเราสองคนพร้อมกันกับยวงข้างหลังนี้
ค่ะ โอ้โห
โอ้ยนี่คือศิลปินถ้าซูมเข้ามาดูเนี่ยชั้นนำแล้วคุณผู้ชมน่าจะคิดถึงเพลงของพวกเขานะคะ
ค่ะ
ครั้งนี้กลับมารวมตัวกันในคอนเสิร์ต Hall of Friends ค่ะมีแต่เพื่อนๆพวกเราทั้งนั้นเลยนี่ถ้าเกิดว่าแปลตามชื่อนะ
อืม ค่ะ
ศิลปินกว่า 30 ชีวิต แล้วเพลงฮิตของแต่ละคนนะคะคุณผู้ชม โอ้โห ยกตัวอย่างไหมพี่พีทพีระ
ค่ะ
พี่บอยพีชเมเกอร์
โอ้ไข่มุกชอบพี่บอย
พี่โป่งหินเหล็กไฟ พี่คิววงฟลัวค่ะ
อืม
คุณปูแบ็คเฮด1 ETC ซินซิงคูล่า จักชวิน ทีเจสเซสเตอร์ซีซั่น5 เอ๊ะจิรากรกบทรงสิทธิ์ ติ๊กเพลกาว อูธนาธร ต้ามิสเตอร์ทีม ฟอร์ดศพชัย พันวรการโรสรินทิพย์ บีมจารุวรรณปนัดดาเรืองวุฒิโอ้ยยังไม่หมดเลยอ่ะ
โอ้ยังมีอีกมากมายหลายท่านด้วยนะ
เยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะ Hall of Friends คอนเสิร์ตในครั้งนี้รอทุกท่านอยู่นะคะ
ค่ะ
มาร่วมกันกับบทเพลงที่คุณคิดถึงร้อยเรียงมาในเวอร์ชั่นใหม่และจะเกิดขึ้นที่คอนเสิร์ตนี้แห่งเดียวเท่านั้น งานนี้จัดโดยสุดสัปดาห์ Entertainment AME Imaginative แล้วก็ Masterpiece and Co และ Half Toast นะคะ บัตรราคาเริ่มต้นแค่ 2,500 บาทเท่านั้น จับจองกันได้แล้วที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยค่ะ โอ้โห มีแต่เพลงเพราะๆนะ
อืม อุ๊ยคอนเสิร์ตนี้น่าไปอ่ะอยากจองบัตรเลย
เนาะ แล้วมั่นใจนะว่ารุ่นเราเนี่ยร้องให้ทุกเพลง
ใช่ค่ะเพราะว่ารู้จักศิลปินทุกท่านด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันอังคารแล้วตามอำเภอจานตอนใหม่ค่ะ พี่โนไปไหนอ่ะอุ้ยมีถังแก๊สด้วย ใช้ไฟแบบนี้พี่กิ้งเดาว่าจับปลาหมึก
อุ้ยใช่แน่นอนไฟเขียวๆได้มึก
นี่ไง อุ้ยตัวใสปิ๊งเลยอ่ะ
โอ
อุ้้ยพี่โนเอาน้ำจิ้มไปหรือเปล่า
คือขึ้นมานี่คือเอามีดกรีดปุ๊บจิ้มได้เลยอ่ะกินได้เลย
โอ้ ถ้าบอกว่าไม่สดก็คงต้องลงไปกินในน้ำแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
นี่ไงสดๆเลย
ทอดกระเทียมปะเนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
หมึกไข่แดดทอดนะต้มยำปลาไปอีกหิวเลยอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ปลาที่เห็นเมื่อสักครู่มีทั้งปลาอังเคยปลาเก๋าปลาสร้อยนกเขาด้วยส่วนพวกเรานะคนเมืองไม่ได้ไปไหนก็ได้กินแต่ปลาทับทิม
อืม ใช่กับปลานิล
ปลานิล แหมอยากจะออกเรือไปกับพี่โนบ้างจังเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนหมึกเมื่อสักครู่นี้ก็มีหมึกกล้วยผัดหวานหมึกไข่แดดเดียวทอด แล้วก็ต้มยำปลาอังเกยค่ะน่ากินจังเลยแค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวครั้งนี้นะคะเขาพากันไปที่อำเภอสวีของจังหวัดชุมพรค่ะ
อืม ค่ะโอ้โหเรียกน้ำย่อยกันแต่เช้าเลย
คือน้ำลายดังอึก
โอ้อยากจะหุงข้าวรอแล้วก็มาอยู่ที่หน้าจอแทน
6 โมงเย็นเจอกันได้เลยค่ะ
ค่ะพี่กิ่งไปกันต่อนะคะที่จังหวัดระยองค่ะเป็นอุทาหรณ์บนท้องถนนกันหน่อยแล้วกันถ้าสภาพรถไม่พร้อมเอาออกมาใช้งานอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกับเหตุการณ์นี้ค่ะ ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีทรัพย์สินเสียหายร่างกายก็บาดเจ็บค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆหน่อย10 ขวบจริงๆ10 ขวบนี่ถือว่าเป็นวัยที่กำลังทดลองเลยนะ
ค่ะ
กำลังซนเลยแหละแต่ว่าก็เริ่มจะรู้เรื่องแล้วบ้างนะคะแต่ว่าเด็กก็คือเด็กอะคุณผู้ชมครั้งนี้เด็ก10 ขวบค่ะเล่นพิเรนเด็กผู้ชายกับไฟเนี่ยมันต้องมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตลองถามตัวเองดูก็ได้คุณผู้ชายที่นั่งดูข่าวอยู่หน้าจอตอนเด็กๆเคยเล่นไฟไหมคะไม่ว่าจะเป็นจุดไม้ขีดหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เกิดไฟขึ้นมาแต่ว่าครั้งนี้น้องเขาไม่ได้เล่นกลางแจ้งไงเขาเล่นในห้างเลยค่ะ
อุ๊ยเคย
ตัวผู้ปกครองมาพูดคุยงานนี้ยาวแน่ๆ
ใช่ค่ะ
โอ้ยวีรกรรมเด็ก10 ขวบแสบจริงๆคุณพ่อคุณแม่ต้องชี้แจงอย่างใกล้ชิดเลยนะคะเพราะบางทีเขาเห็นเราทำกับข้าวในครัวอย่างเงี้ย
ก็นึกว่าสามารถทำได้
นึกว่าแกะแป๊กแป๊กแป๊กแล้วลองเอาไปเผานู่นเผานี่เล่นๆเรื่องใหญ่นะ
กดตาม ค่ะ อย่างที่พี่กิ้งบอกเลยอะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้จะคาดโทษอะไรขนาดนั้นหรอกแต่เราต้องทำให้เขารู้ว่าพฤติกรรมแบบเนี้ย
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องทำไม่ได้
เล่นไม่ได้
แล้วมันก่อให้เกิดความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
ยังอยู่กันที่เรื่องฟืนไฟค่ะมีคุณลุงคนนึงเขาไม่ค่อยสบายนอนอยู่ในบ้านอยู่ๆเนี่ยเพื่อนบ้านวิ่งหน้าตาตื่นมาเลยเขย่าตัวตื่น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 ไฟไหม้บ้านไปครึ่งหลังแล้วค่ะ
โอ้
ด้วยนะ
ค่ะ เข้าใจเลยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้
ค่ะ
ดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้นะคะมีแม่ลูกเขาขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแม่ลูกแล้วก็เพื่อนลูกอีกคนหนึ่งกำลังจะพากันไปสมัครงานค่ะก็เด็กๆเนาะทำงานช่วยกันในช่วงที่ระหว่างที่ตัวเองเนี่ยปิดเทอมด้วยแล้วก็บางครั้งไม่ได้เรียนตามระบบด้วยแต่ว่าก็ต้องหางานเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวแต่ว่าในระหว่างนั้นไปเกิดอุบัติเหตุแล้วคู่กรณีเป็นรถใหญ่ที่เหยียบอะค่ะบอกว่าไม่รู้อ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นอย่างเดียวเลยอะ
แบบนี้มันก็ไม่ต่างจากชนแล้วหนีนะคะ
ค่ะ
เอาไปกันต่อค่ะที่ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมที่จังหวัดนครนายกค่ะจังหวัดนครนายกเนี่ยโอ้โหถ้าหากว่าอาฉลองระเบิดภูเขาเผากระท่อม
โอ้โหตำนานเลย
ที่นี่เล่นใหญ่กว่า เล่นใหญ่กว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมอีกนะคะเพราะว่าทั้งเจาะผนังทุบพื้นเอารถแบ็คโฮขุดดินหาน้องตัวนี้ค่ะ
แต่นี่เขาเป็นเหมือนเป็นแผ่นปูนเดี๋ยวก็แอบมีไม้อยู่ด้วยก็เดี๋ยวคงหาวิธีการจัดการคิดว่าถ้างวดนี้ไม่ถูกก็น่าจะจัดการได้เรียบเลยอะ
ค่ะ ก็ไม่แน่นะแต่ว่างวดที่แล้วได้มาแล้วนะ
งวดที่แล้วได้มาแล้ว
แต่ถ้างวดนี้ได้ต่ออาจจะเผลอๆอาจจะมีผ้า7สีผ้า 8สี
งั้นต้องยกบ้านให้เขาเลยแล้วแหละแล้วก็ข้อทุกงวดบอกเขาว่าขอให้ถูกเยอะๆหน่อยจะได้มีตังค์ไปสร้างบ้านใหม่ส่วนหลังนี้อยากได้ก็เอาไปเลย
โอ ทำเป็นศาลาให้ไปเลยจบๆอ่ะ
ขอสัก5 ใบรางวัลที่1นะลองบอกกับเขาดูค่ะ
ก็ รอลุ้นนะคะวันนี้วันที่8แล้วเหลืออีก8วันมารอลุ้นกันว่าจอมปลวกจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
ได้เลยค่ะไปหนุ่มบัลแกเรียหน่อยสิไข่มุก
ค่ะพี่กิ้งเคยได้ยินคำว่าฝนตกขี้หมูไหลไหม คนอะไรมาพบกัน
คนอะไรมาพบกัน
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ต้องเคยได้ยินเช่นเดียวกันนะคะคือมีหนุ่ม2คนเขามาจาก2ประเทศเขาก็ไหลมาเจอกันที่ประเทศไทยแล้วสิ่งที่เขาทำคือสิ่งนี้ค่ะ อ่ะ
นะ
แกะรอยได้
ใช่ค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครที่อยู่ในโลกออนไลน์น่าจะรู้จักพี่ดำทอมโสดนะ
อ่า
ที่พี่เขา
เดินเท่ๆนะ
เท่ๆใส่เสื้อกล้ามเดินเท่ๆนิ่งๆแค่นี้พี่แจ๊ดยัง
อ่า
cover เลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วพี่เขาเปิดร้านปลาเผา
ค่ะ ใช่
แล้วเขาทำน้ำหอมกลิ่นปลาเผา
อ๋อขายดีนะ
น้ำหอมเขาล้านขวดนะทำเป็นเล่นนะคุณผู้ชมเขาเพิ่งจะรีขวดไปใหม่อ่ะใครใช้บ้างน้ำหอมกลิ่นปลาเผารสชาติเป็นยังไงบางคนที่รู้จักพี่ทอมก็จะรู้ว่าร้านปลาเผาเขาก็อร่อยแล้วก็โด่งดังด้วยนะคะในเรื่องของรสชาตินอกเหนือจากคนที่เป็นลูกค้าจะไปอุดหนุนไปเยี่ยมไปเยียนแล้วโจรมันก็แวะไปค่ะ
ใน TikTok อ่ะ อืม
ที่เข็ดเลยนะคะ
แล้วมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนทำมาหากินนะคือเราก็ติดตามพี่ทอมปลาเผานะแล้วเราเห็นว่าเขาเริ่มขายปลาเผาเนี่ยตั้งแต่เป็นเพิง
พี่เขาขยันจริง
ใช่จนตอนนี้มีร้านใหญ่โตกลับมาถูกเอาเปรียบมาโดนขโมยของกันแบบนี้มันน่าเห็นใจ
เดี๋ยวหาพิกัดไปอุดหนุนนะพี่นะเพิ่งรู้ว่าอยู่แถวแถวใกล้กันเลย
ทีมข่าวเรารู้
ไปปะ เหรอ
พี่แพทบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับบ้านพี่แพทเลย
นี่ไงแสดงว่าไม่ไกลเห็นไหม
ค่ะ
พี่เปิดกี่โมงอ่ะ
เราไปกันเลยดีกว่าวันนี้เอ็นดู
ไม่ถ้าพี่ดำจะเปิดสัก5 โมงก็ไม่ได้เราเป็นลูกค้าแล้ว
ค่ะเปิดเช้าหน่อยก็ได้อยู่นะเอาก็ขอให้ตามตัวเจอคนก่อเหตุไวๆแล้วกันนะคะไปกันต่อที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะอีกหนึ่งเหตุการณ์แตกตื่นกันทั้งวัดเลยค่ะไม่รู้ว่าใครเหมือนกันย่องเบาไปเผาศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ค่ะ อ้าว
ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดับไฟกันจ้าละหวั่นเลยค่ะแต่ช่วงที่ไฟกำลังลุกโหมขึ้นมาปุ๊บ โอ๊ยมันมีลักษณะแปลกๆที่เปลวไฟนะ
เดี๋ยวกลับมาดูเรื่องนี้กันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวพาไปพักครู่หนึ่งคุณผู้ชมบอกอยากแวะไปกินน้ำ
เอาเหรอ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาดูด้วยว่ามีพ่อเลี้ยงเขาเป็นพ่อเลี้ยงคนหนึ่งที่ทำร้ายเด็กอะคุณผู้ชม
อ๋อไข่มุกจำได้
วันนี้เขารับสารภาพแล้วนะ
เอารับแล้วเหรอ
เมื่อวานยังปากแข็งอยู่เลยเดี๋ยวกลับมาตามเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เรื่องไฟไหม้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ตั้งสติมาเป็น10 รอบแล้วตั้งแต่เมื่อคืนผมพยายามตั้งสติเต็มที่แล้ว ผมก็โทษตัวเองเหมือนกันนี่ผมก็ไม่ได้
สำหรับผู้นำต้องเต็มที่ได้ทุกสถานการณ์ ตอบรับทุกบทบาทด้วยดีลแห่งผู้นำ ราคาเริ่มต้น 1,239,000 บาท ผ่อนเพียง 9,884 บาท หรือดอกเบี้ย 0.89% พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และขยายระยะรับประกันสูงสุด 5 ปี ซื้อ Fortuner วันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 31 กรกฎาคมนี้
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออกใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินขนาดใหม่450 ml
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม15ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ1เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ฟังพี่เบลล่าพูดถึงเทพไทยแล้วยังคิดอยู่เลยนะครับว่ายาสีฟันอะไรจะดีขนาดนั้นแต่พอได้ใช้โอ้โหปากสะอาดมากสะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆครับ
งานเยอะถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่แต่ไม่ยุ่งยากไวไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
ลักกี้นากา นาคาจตุมงคล
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดีแต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง7ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรงนุ่มสวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ไม่สบายปะเนี่ยตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน1ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้รับเงินไวสุดใน1ชั่วโมง
สมัครเลย
ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่า ใหม่ Nivea Super 10 ด้วยเทคโนโลยี Niaci Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึก 10 ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน 5 วัน Nivea is for skin
6:10 ค่ะขยับกลับมาที่วัดกันซะหน่อยคือชาวบ้านเนี่ยเขาแตกตื่นค่ะพากันดับไฟวุ่นเลยที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเพราะว่าอยู่ๆก็ไม่รู้ว่าใครมาจากไหนมาจุดไฟเผาวอดเลยแต่ช่วงจังหวะที่เปลวไฟกำลังลุกโชนมันมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายๆกับแขนขาค่ะ
เลขอะไรเลขอะไร
บอก5นี่ไง
พี่เลขอะไร
ผมได้5
5นะ
อ้าวเมื่อกี้ไฟไหม้ไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิแต่เขาน่าจะช่วยกันดับไฟแล้วควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะพอหลังจากที่ควบคุมเพลิงไว้ได้ก็เลยรีบครั้งนี้ยังดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมีแต่ทรัพย์สินที่เสียหายค่ะ
เวลาเผาเนี่ยมันเกิดมลภาวะนะ
ค่ะ
จริงๆนะคุณผู้ชมเขารณรงค์กันไม่เผาค่ะคือช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างดีเดี๋ยวพอถึงหน้าฤดูการเผาเนี่ยโอ้โหแดงทั้งแผ่นดินน่ะจุดฮอตสปอตเดินออกไปข้างนอกมีแต่ควันเต็มไปหมดเลยเขาก็พยายามรณรงค์กันไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรที่ปลูกแล้วแห้งแล้วไม่เผาหรือแม้แต่กระทั่งขยะเองก็ตามนะคะเพราะว่าล่าสุดมีสาวคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมสุดจะทนแล้วบอกอย่าเผาอย่าเผาเนี่ยควันมันมารบกวนคนป่วยภายในบ้านแต่อีกฝั่งนึงก็ยังเผาอยู่นั่นแหละค่ะ
อืม อืม เปล่านะ
คือถ้าเกิดเผานี่เผาอะไรอ่ะขยะเหรอ
ใบมงใบไม้เหรอคะ
ไม่คือถ้าเกิดว่าเผาใบไม้อะเราหมักทำปุ๋ยได้ไหม
อืม
มันน่าจะปลอดภัยกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ด้วย
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นขยะพวกพลาสติกเวลาโดนควันนะคะโอ้ยมันเกิดมลพิษทางอากาศแล้วมันก็ตกค้างอยู่แบบเนี่ยในดินในอะไรด้วย
อืม ค่ะ
ป้านั่นแหละต้องเป็นห่วงปอดตัวเองด้วยนะคะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งนะบางทีเนี่ยถ้าเราดับไฟไม่ดีแล้วลมแรงอย่างเงี้ยเห็นไหม
ลามอีก
ขนาดควันเนี่ยยังปลิวไปบ้านอื่นทีนี้ถ้ามีสะเก็ดไฟลามเข้าบ้านตัวเองล่ะ
หน้าแห้งๆนะไฟไหม้ขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่เข้าไปอีกรับผิดชอบกันไม่ไหวเลยนะคะ
อืม ค่ะที่พูดแบบนี้ก็เพราะเป็นห่วงล้วนๆแหละไปกันต่อนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีแม่ค้าสาวคนหนึ่งเขาไปซื้อกับข้าวแล้วก็กำลังจะขึ้นรถเก๋งค่ะพอหลังจากที่ขึ้นรถเก๋งตัวเองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านแล้วอยู่ๆมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ประกบตามแม่ค้าสาวใจเด็ดคนนี้ลดกระจกลงแล้วหันไปถามมีอะไรหรือเปล่าแล้วเป็นยังไงต่อเอาลองไปดูค่ะ กลัว
ขี่ตามมายันบ้านแต่ว่าใจเธอก็ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
โตตอบกันไปทุกคำเลย
อืม
ส่วนเรื่องเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่มีพ่อเลี้ยงแล้วก็ลูกชายเสียชีวิตไปไข่มุกเป็นคนเล่าใช่ไหมเมื่อวานปากแข็งยังไงนะ
ค่ะ ใช่ ผมไม่ได้ทำผมเสียใจที่คนมารุมว่าผมแบบนี้เลย
ต้องเป็นท่านี้เลยใช่ไหม
ท่านี้เลยร้องไห้ด้วย
แบบนี้เลยแต่ว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไปเค้นค่ะคุณผู้ชมไอ้ท่าทีว่าผมเสียใจผมไม่ได้เป็นคนทำมันไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
เมียอยู่ตรงนี้